สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้อีหลามีสินค้าใหม่มาบอกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะนั่นก็คือ เซรั่มพิตตี้เกอร์นะคะ
จนอยากเป็นอ่านผิดจ้ะพี่น้อง
ปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าในคลิปนี้ล่ะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไปเลยแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนสินค้ามันสิเบิด
แล้วก็เดี๋ยวอยากได้สิทธิ์ทานที่แขนบอกว่าเนี่ยให้ดูเนื้อเซรั่ม
ถูกแล้วหนูพูดถูกแล้ว
พูดถูกแล้ว
พูดถูกต้องแล้วถูกต้อง
จริง แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ลาบ่มั่นใจภาษาอังกฤษว่าซั่นเพิ่นว่า
เขาบอกว่า เนื้อเซรั่มจะเป็นเนื้อเยลลี่ แต่พอเกลี่ยไปแล้วมันจะแตกตัวเป็นน้ำซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ
นี่นะคะ
ยาวไปนะ
ไม่ให้น้องไอ้นี่แบบ
ให้น้องทีละท่อนพอ
คือพอกดมาแล้วอะเนื้อมันจะเป็นเจ
ใช่ให้ให้พูดตาม
แม่แม่ดูแต่มัน
เนื้อ
ความรู้สึกเลย
เนื้อเออเนื้อจะเป็นเจลลี่
มันสิเป็นน้ำค่ะ
ใช่ให้พูดตามความรู้สึกเราเลย
พอเนื้อเป็นเจลลี่อ่ะ
อย่ากินนะลูก
หลังจากนั้นจะแตกตัวเป็นน้ำแต่พอทาแล้วมันจะเป็นน้ำจริง
<laughs> นั่นหอมหอม
นาให้น้องทีละท่อน
ใช่แล้ว
ๆอ่ะ
กลิ่นหอมมาก
เออ
เอาเอาเป็นเจลลี่ก่อนทีละท่อนอ่ะ
อะไรหนึ่งสอง
สองสามไป
แต่สิบอกว่าคันได้ไปแล้วละทาแล้วเนื้อมันสิเป็นแบบคือเยลลี่แห้งค่ะ แบบหอมด้วยนะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ว้าว
อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ย
ไงเป็นเหมือนเยลลี่
ใช่เพราะถ้ากินได้ก็กินแล้วนะเนี่ย แต่มันกินไม่ได้
<laughs>
เพราะว่ามันใช้สำหรับบำรุงผิว แต่ว่า
อ๋อ นี
เห็นไหมมันแต่กตัวเป็นน้ำ
ทาแล้วมันกลายเป็นน้ำเลย
แม่นค่ะ หอมด้วย
ไหมหอมไหม
หอม ถึงว่าแล้วแม่เฟิร์นแล้วคือขาวแล้วคืองามแท้นี่ที่เราใส่สูตรนี้เอง นี่
อ่ะแล้วก็ช็อตต่อมาน้องเขาพูดว่ามีส่วนผสมของวิตามินซี and E ด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ให้ยาก่อน
อ่ะฮะมีส่วนผสมของไฮยาทองคำ
ไฮยาทองคำ
มีส่วนผสมของไฮยา
ไฮยาทองคำและวิตามินอ่ะ
มีส่วนผสม
พูดแค่ว่ามีส่วนผสมของไฮยาทองคำ
ผสมของไฮยาทองคำ
ไฮยาทองคำ
แมนจ้ะ
เออ
หนึ่งสองสาม
เขิน
มีส่วนผสมของไฮยาทองคำนำเด้อค่ะเด้อ
โอเคและวิตามินซี
อ่าต่อไปและ
and E
วิตามิน C and E
และวิตามิน ซี
C and
and
N
and E
E
E
อ่าวิตามินซีแอนอีจ้ะ
และวิตามิน C and E จ้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
และวิตามินซี and E เด้อค่ะเด้
เก่งมากลูก
อ
และยังมีมะเขือเทศสามสีที่ผสมเข้าไปมะเขือเทศสามสีสองครับ
และยังมีมะเขือเอ่อมะเขือ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ได้ได้ได้
มะเขือเทศสามส
สามสีเอามา
ี
หนึ่งสองสาม
และยังมีมะเขือเทศสามสีเด้อค่ะเด้อสำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี อยากได้ขาวๆเด้อค่ะเด้อมันพูดยากเนี่ย
ไม่ยากพี่
<laughs>
น่ารัก
ทำให้ดู
มันเป็นภาษาอังกฤษแม่นบ่ค่ะ
มากของเดือน
พี่ทำให้ดู
บ่มั่นใจ
เราเถอะหน่อยอ่ะฉันนั่งนะ
เธอนั่งเออเดี๋ยวให้อุ๋งอิ๋งดูเป็นตัวอย่าง
คือ
สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยว ขอไมค์
อ๋อ
ขอไมค์หน่อย
อ๋อไม่
อ้าวลืมทำไม
ป้าแม่เฟิร์นขาวมาก
เดี๋ยวทำให้ดู
อันนี้กล้องสด
กล้องสดขาวมาก
ขาวมาก
เดี๋ยวทำให้ดูนะจ๊ะ
เนี่ยเดี๋ยวดูคุณแม่ดูคุณแม่
อย่าให้หนูเนี่ยขาวนะแม่หนูจะแบบ
เอ อเดี๋ยวหนูสู้แม่นะ
อันนี้หนูยังไม่โต
เร็วๆ
อืม
แต่ขาวขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
แม่ก็
แต่ขาวขึ้นกว่าเดิมนะ
ใช่ขาวจริง
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีของดีมาโชว์ นี่เลยวิตามิน ซี แอนด์ อี หรือไฮยาลูโรนิกผสมทองคำนะคะ ปกติราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ใครเห็นคลิปนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท มาดูเนื้อกันค่ะ แต่อย่าทาเยอะนะคะ ทาแค่นี้เม็ดถั่วเขียวนะคะ แล้วก็จะมีทองคำอยู่ในนี้ด้วยนะคะ นี่ทาไปเลยค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะผิวก็จะขาวแบบนี้เลย ขาวแบบ ขาวแบบไปไหนเพื่อนก็เกลียดค่ะ เพื่อนไม่เดินด้วยแล้วทุกวันนี้นะคะ แต่ถ้าใครได้ลองตอนนี้นะคะ ก็คือโชคดีมากๆเลยก็คือจาก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ทุกคนจะซื้อได้ในราคา ห้าสิบเก้า บาท เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดสิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า นี่ก็คือขาดทุนนะ ต้อง เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ซื้อได้แค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะคะเพราะว่า
หนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้น
ของในสต็อกมันมีแค่ หนึ่งร้อย คนค่ะ ใครเห็นหรือใครผ่านคลิปนี้นะคะ กดได้แค่ หนึ่งร้อย คนนะคะ ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท
เก่งมากหนูเฟิร์น
เก่งมาก
แม่เฟิร์นพามาถ่ายงานนอกสถานที่
พูดไม่ได้เหมือนแม่เลย
ปกติเราอยู่ตรงนู้
อ่ะ
น
เป็นขอยิ้มหน่อย
รถพัสดุ
กู้ผิวแบบไม่ต้องเข้าคลินิก
อืม
แต่ว่า เรามาตรงนี้
ทุกวันนี้ใครก็หวังพึ่งคลินิก หวังพึ่งดิฟผิว วันนี้เราจะมีวิธีกู้ผิวแบบไม่ต้องเข้าคลินิก กู้ผิวแบบไม่หวังพึ่งเข็มแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเข้าคลินิก ไม่ต้องง้อเข็มนะคะ ตัวนี้นี่บีบให้ดูเนื้อชัดๆเลยนะคะ เป็นไฮยาลูโรนิกผสมทองคำนะคะ ง่ายๆเลย ปาดทาน้ำแตกนะคะ ปกตินะคะราคา
เพิ่นสะออน
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
แม่ขาวเพิ่นสะออนแม่
ตอนนี้ลดเหลือ เจ็ดสิบเก้า บาท เพราะอะไรถึง เจ็ดสิบเก้า บาท เพราะกล้าท้าให้ลองค่ะ ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ใครเห็นคลิปนี้เอาไปเลยค่ะ เจ็ดสิบเก้า บาท ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินค่ะ อุ๋งอิ๋งภูมิภูมิใจไหมมีแม่เก่งขนาดนี้
ยังมา
ภูมิใจแล้วดูอยู่เนี่ยทำไมทำไมถึงจะขาวดีนี่
อ่ะนะพี่ของพี่ฝั่งหรือกดอันนี้ พี่เฟิร์นกับอุ๋งอิงอะทำท่าทาแล้วเดี๋ยวเล็กถามเฮ้ยสองแม่ลูก มาทาอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไม่ให้อุ๋งอิงถามให้อุ๋งอิงถามดีกว่าว่า
เออ
แม่ทำมาทำไมขาวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเอาอุ๋งอิงนั่งนั่งใกล้ๆแม่นั่งใกล้ๆแม่
ดีหน่อย ปิดดีๆหน่อยมันจะเห็น
มัน safety safety อยู่
ขาวขนาด นี้เออเราพี่เฟิร์นก็บอกว่าลูกหนูต้องทาแบบนี้นะแล้วสอง
แม่ทำไมขาวขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออเอามา
อันนี้คือเราถ่ายคลิปนะคะต้อง
ฉันก็บอกว่าฉันเตรียมไว้ให้อุ๋งอิงแล้วสองลัง
อ่ะอ่ะกดกดของพี่ยูด้วยนะ
นั่งได้
อ่ะนั่งเลยลูก
เอานะหนึ่งสองสาม
คุณผู้ชมครับสองแม่ลูกเขามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับคุณ
ทาครีม
ทาครีมสิพี่
เดี๋ยวลูกทาให้แม่ทุกคนครับนี่คือภาพความรักความผูกพันและความกตัญญูแล้วทาเซรั่มทาครีมอะไรกันเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เหรอ
ไม่เอาไปใช้บ้างล่ะ
ไม่เห็นผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ด้วยเหรอ
ได้ใช้ได้ขาว
ได้
เอาทุกคนครับดังนั้นครับใครที่อยากจะกระจ่างใสแล้วขาวแบบนี้
นี่เธอดูดู ทุกวันนี้ขาวจนเนี้ยดูสิ ดูเส้นเลือด
โอ้เห็นเส้นเลือดแล้วอะ
อย่างน่ากลัว
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครเห็นสองแม่ลูกทากันแล้วเนี่ยผู้ชายก็ใช้ได้เนี่ยอยากทากับคุณเนี่ยยังไงบ้าง
ตอนนี้มีโปร
ครับผม
จาก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ เจ็ดสิบเก้า บาท และวันนี้ฉันเตรียมไว้ให้อุ๋งอิ๋งสองลัง
เฮ้ยอ่ะถ้าใครอยากได้สองลังนี้รีบกดเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็คนที่รักอุ๋งอิ๋งนะเป็นไงใช้แล้วชอบไหม
ชอบหอมด้วยนะ
อ่ะ หอมไหม
ไม่ทุกคนดู ทุกคนเห็นเส้นเลือดไหม
เออ
หนูก็ไม่ขาวเท่าแม่สิ
ต้องทาสู้แม่
เดี๋ยวหนูขาวแล้วเดี๋ยวหนูก็ขาวนี่ดู
เดี๋ยวรอหนู
เห็นเส้นเลือดไหม
สักเดือนหนึ่งก่อนนะ
เออ
ขาวจนเห็นเส้นเลือดอ่ะ
อ่ะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับดังนั้นใครสนใจนะครับอันนี้คือไฮยาลูรอนทองคำมีส่วนผสมของวิตามิน ซี แอนด์ อี และมะเขือเทศสามสีเท่านั้นไม่พอครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้กดตอนนี้ผมให้สามสิบคนในราคา
เจ็ดสิบเก้าบาท
เอาดีๆไม่ถึงร้อยหรอ
ว้าว
ไม่ถึงร้อยแต่ถุงนึงอ่ะโชว์เขาลูก
มันใช้ได้เยอะนะ
ใหญ่กว่าหน้าเราอีก
อ่ะสองร้อย มิลลิลิตร
สามร้อยเธอ
อุ้ยสามร้อยเลยเหรอ
สามร้อยมิลลิลิตร
ใหญ่ยักษ์ขนาดนี้อ่ะใครอยากกดเม้นคำว่าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งแล้วกดตะกร้าได้เลยคุณจะได้ในราคา
ใหญ่มาก
เจ็ดสิบเก้าบาทกดเลยครับ